สวัสดีครับ ครับ หมูกระทะครับหมูกระทะ นี่ครับ มีทุกอย่างมีทุกอย่างครับ
กุ้งก็มี
ครับหมูครับ กุ้ง ปลาหมึกกุ้ง ข้างในมันมาครับ
อืม
ครับเนี่ย พี่สิงห์ครับ
อืมขอบคุณ
ครับเย่ครับ นี่ปลาหมึกครับปลาหมึกครับเนี่ย หนังปลาหมึกไง ส่วนนี้เป็นจานของมอสซี่ครับเนี่ย ครับเนี่ยนี่กุ้งสดๆครับเนี่ยกุ้ง
อืม
ม่ามครับ สุดยอด อร่อยครับ นะครับ สุดยอดเลย น้ำจิ้มสามรสครับนี่ซีฟู้ด น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเปรี้ยวครับ ครับ เห็ด ผักบุ้งจีนครับ วันนี้มา กิน
มันกรอบ
ครับมันกอครับ ฉลองวันนี้ครับวันนี้งานเสร็จ พรุ่งนี้ก็ เดินทางต่างจังหวัดครับ อันนี้ก็จัดเมนู ข้าวแลงครับกินหมูกระทะ กับคุณสิงห์ครับ สุดยอด ครับ จัดร้านใหญ่ครับร้าน เครื่องดื่มอาหาร กินในยิ้มได้ว่า <laughs> เมื่อนี้
เต็มที่
ครับเตรียมที่ ชดเชยครับอันข้าว รอบบ่าย ไม่ต้องห่วงว่าไม่หมดครับนี่ครับ น้ำจิ้มครับ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกครับ ครับครับ สุดยอด มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้อง กินหมูกระทะครับ หมูกระทะ ซีฟู้ด ร่วมครับมีกุ้งมีปลาหมึก มีเนื้อครับ กับพี่สิงห์ครับวัน แซ่บหลาย แซ่บ ยอด นี่ครับ น้ำจิ้มหวานครับ
ขนมหลายๆอย่าง
ครับครับอร่อยมาก ครับ แค่นี้เองนะครับ สวัสดีครับ แซ่บน้องกันครับ จัดไป